โอ้สวยเลยเนาะเพิ่นมีระเบียงด้วยเนาะเขาทำ
บ้านลุงเสือป้าสา
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลเราก็มา
เรามาผิดบ้านแล้ว
นี่นะ
ถึงบ้านลุงเสือป้าสา
มี
พ่อจะ
แล้วนะคะ
โชเฟอร์นะฮะ
ออกแล้วนะ
เรามาหลายคนนะคะนี่
พ่อว่าผิดบ้านได้บ่
หืม
ไม่ใช่บ้านภาษานะ
อ้าวทำไมอ่ะพ่อเปา
ไม่ เออ
มันสวย
ก็นี่แหละโอ
อ๋อ
ถ้าผักเสี้ยนแก้ก็มีตัวใหญ่ๆนี่
อื
สวย
ม
มีนี่ไงมีต้นหนึ่งนะคะ
จนพ่อเปาจำไม่ได้นะฮะ
สวยจนพ่อเปาจำไม่ได้บ้านป้าสานะ
อืม
สองต้นด้วยผักเสียน
คะ โอ
อ
แล้ว
้สองต้นดอกสีม่วงนะคะ
ืม
กับสีชมพูนะคะ
จะลงไปเบิง
โอ้ป้าสาก็มีดอกไม้นะคะ FC
เอ๊ะรู้สึกว่า
มะเขือสุกเต็มต้นเลย ตอนนั้นเก็บไปกิน2-3ลูกอร่อยมากเลยนะคะมะเขือบ้านนี้อร่อยนะคะนี่อุ้ยลูกใหญ่ๆเลยนะขโมยเก็บอีกก่อนเด้อป้าสาไปใส่นอนี่
นี่นะคะตรงนี้ก็ถึงบ้านภาษาแล้วนะคะ
ค่อยเก็บขโมยเก็บมะเขือเจ้าอีกเด้อนี่
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็พี่นาทีนะคะมอบหมายภารกิจนะคะมีพ่อเปา
นี่นะคะ
นะคะ เสือพาไป and family และมีแม่ออฟนะคะ
แล้วยายเรา
มาติด
สมรไม่ได้มา
นี่ไงยายด้วย
ๆนะคะ ค่ะ
อยู่
ไม่เห็น
นี่นะคะ
นี่สมรชาแนลด้วยนะคะนี่
ก็มาช่วยกันยก พระพรหมนะคะไปทำความสะอาด
อือหือ
นะคะก็น่าจะมีคนอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่ามีรองเท้าอยู่
ระหว่างรอเจ้าของบ้านเราไปถ่ายต้นถั่วกันไหมออกมา
นี่นะคะ
มีน้องบิ๊กนะคะก็จะมีน้องบิ๊กนะคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะคะบ้านภาษาเนาะ
มาดูสวนผักเขาดีกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วไปถ่ายสวนผักก่อน
มีระเบียงด้วย
ไปสวนผักเลยเหรอ
ต้นหอมผักชี
โอ
บ้านภาษากว้างจนแบบ
้ รื้อแล้ว
ฮะ
โอ้อันนี้ทำนานแล้วแม่ก็ทำนานแล้วแต่ตรงนี้รื้อ ไปแล้วตรงนี้เป็นที่ใส่ข้าวยุ้งข้าว
ยุงข้าวหรือไปแล้วโอ้
โอ้นี่ไงเปลี่ยนมาทำตรงนี้
นี่ไงลุงข้าวอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ
นี่เป็นที่นอนเต็นท์แต่ก่อน
นี่ต้นลำไยนะคะนี่ต้นลำไยต้น
โอ้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
อันนี้ต้นกระท้อนนะคะนี่ต้นกระท้อน
โล่งเลยนะคะบริเวณตรงนี้ถึงกับอึ้งเลย
อันนี้หวาย
มาดูสวนผักภาษา
เนาะหวายนะแม่นี่หวาย
ผักเขาน่ารักจังเลย
นี่แหละสำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มันมีสวนผักแค่นี้ถือว่าโอเค
โอ้มีสวนผักด้วยนะคะมีหน่อไม้ไหมเนี่ยแกงกินเย็นนี้
ฝักยาว
ถั่วกำลังขึ้นเขานะ
มีต้นกล้วย
โอ้ยถั่วฝักยาว
เอ๊ะทำไมต้นกล้วยมันอยู่ในร่องผัก
ฮะ
อ้าว
ทำไมมันไปอยู่รอบข้างๆล่ะ
สงสัยเขาจะเอาให้ถั่วเลื้อย
ไอเดีย
เป็นไอเดียภาษาแน่เลยให้ถั่วเลื้อยขึ้นไปบนต้นถั่ว
อ๋อ
ต้นกล้วยเนาะ
เลื้อยมันเป็นงูบ่
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
โอ้
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าตัวที่เขาเรียกเลื้อยใช่ไหม
เดี๋ยวรอเจ้าของบ้านเขามาเราจะถามเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ
ทำไมมี
โอ้ยทางนู้นก็มีเสือนู่น
อะไร
นู่นไงแปลงนู่นก็มีนู่น
นี่มันเป็นแถวไปเลยต้นกล้วยมันเป็นแถว
อ๋อ
กล้วย
ไปเลยแสดงว่าเขาปลูกเป็นแถวไว้แล้วเขามาปลูกผักใส่ที่หลัง อ๋อมันก็เลยเป็นสวนผัก
แล้วเราจะติดต่อภาษายังไงมีเบอร์ภาษาไหม
อ่ ไม่มีเครื่องอยู่ในเครื่องนั้นพังน้องบิ๊กอยู่
อยู่ในเครื่องที่พังบ่
น้องบิ๊กอยู่ในบ้านน่ะ
เห็นแล้วบ่
น้องไอ้มีคนเปิดประตูอยู่
อ๋อ
มีคน
แต่ว่าเรามา
เขาง่วง
อยู่
ดูความเปลี่ยนแปลงก่อนเนาะ
นอนกัน กำลังง่วงนอน
นะมีความเปลี่ยนแปลงบ้านภาษานะคะนี่ค่ะไม่ได้มานานเลย
มีหน่อไม้ไหมเนี่ย มะม่วงต้นนี้ที่เรามาเก็บนะคะนี่นะคะ
ยุงข้าวก็อยู่มาย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะคะ
ส่วนมากมันจะสุกเต็มต้นเลยนะคะตอนที่เรามาเที่ยวก่อนนะคะนี่
โอ้ไก่นะไก่
ตอนนี้ไม่มีลูกนะคะ FC นะคะมะม่วง อุ้ยดอกอะไรเนี่ยทองอุไรทำไมเป็นสีนี้นะคะ โอ้สีส้มเหรอนี่ อุ้ย โป๊ยเซียนใหญ่ อู้สวยมากเลยนะคะ FC นะคะ ดูแอนโป๊ยเซียนใหญ่ นี่
ยายสมอนเห็นโปยเซียนใหญ่แล้วนะ
ป้าดใหญ่มากเลย แม่ แม่มาดูโป๊ยเซียนใหญ่
โอ้มะขาม ตะลึง
นี่มาตะลึงอันนี้ดีกว่าฮะนี่ โป๊ยเซียนใหญ่ เสือโป๊ยเซียนใหญ่มาดูเนี่ยไปปลูกบ้านเสือ โอ้โหโป๊ยเซียนยักษ์
มะขามเยอะกว่าใบ
เสือมีรังนก นี่รังนก
อ้าวนกน้อยทำรังจากหัว
นกทำรัง
จะก็อุ้ยนุ่นรังนกก็อยู่ข้างบนก็มีนะคะ FC นะคะ บ้านป้าสาไม่มีใครอยู่เลยเงียบเหงาเรามาเสียเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่อุ้ยมะละกอติดดินเลย
นั่น
อุ้ยมะละกอติดดิน
มองเห็นแล้ว
อุ้ยเยอะมากโอ้
นะคะ
มะละกอติดดินนะคะลูกใหญ่มาก
ดอกเสี้ยนก็มี ดอกกุหลาบก็มีอุ้ยดอกกุหลาบก็มี
โอ้มะละกอติดดิน
มะละกอสูงได้ 1 เมตรนะครับ
โอ้
ไป
โอ
ลูกใหญ่มากเลยภาษา
้ โอ้มะละกอ
ขโมยภาษาไปตำดีไหมเนี่ยอยู่ในคลิปเลยนะเนี่ยขโมยภาษาไปตำดีไหมเนี่ย
ปาด ปาดสุดตะลึงเมื่อเห็นต้นมะละกอ
สงสัยเอาไปให้มันสุกดีๆโอ้โห
พันเตี้ย ไม่พี่เหน่งปลูกมะละกอพันเตี้ยเหมือนกัน
เหรอ
เนี่ยพันแบบนี้แหละ
โอ้โห
นี่
เต็มต้นเลยนะ
โหดก
แดง
แล้วมัน
มากเลย FC ทุกคน
ไม่มันลูกใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ว่าลูกเล็กเนาะ
ใช่
อุ้ย
กำลัง
มีฝรั่ง
ผักเสี้ยนนี่
บานได
ด้วย
ดอกเสี้ยน้
ดอกเสี้ยนก็มีฝรั่งดอกกุหลาบ
นี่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 
อย่าโดนนะกุหลาบมันมีหนาม
นู่นนู่นนู่นโป๊ยเซียนยักษ์
โอ้โป๊ยเซียนยักษ์ก็มีอุ้ยมังคุดมังโอ้ไม่ใช่
นี่ไงดอกเหลืองปรีดียาธร
อะไรนะ
อะไรมังคุดใช่ไหม
โอ้ยมังคุดมังคุด
รู้จักไหมนี่
ต้นมังคุด
ฝรั่ง
คุณรู้จักไหมเนี่ยต้นเหลืองปรีดียาธร
โอ้ยเหลืองปิยธร้นี่อุ
ฮะโอ ยเหลืองปริยธ
นี่
้ย
ร
ยังไม่บาน
อีกประมาณ1 เดือนใบจะร่วงหมดแล้วเขาจะเหลือแต่ดอกสีเหลือง
ดูนะ FC ทุกคน
แล้วก็จะ
ภาพ
เต็ม
บานเต็ม
เบื้องหลัง
ต้นนะฮะทุกคนนะฮะเหลืองปรีดียาธรนะฮะ
ต้นเลยนะคะนี่เขาเริ่มบานแล้วนะคะบานเป็นดอก
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะฮะ
ตื่นเต้นกันนะไม่ได้มาบ้านป้าสานานเลย
แล้ว
นะเห็นไหมแต่ละคนโอ้โหดูจ้องนะ
ตอนไหนมันจะบานเนี่ย
ดูจ้อง
เต็ม
ตอนไหนจะบานเนาะนี่อุ้ยนี่ไงมันร่วงออกมาลูกดอกหนึ่งนะคะสี่นะคะ เหลืองปียโทนนะเวลาเขาบานนะคะเวลาเขาไอ้นี่นะคะจะเต็มต้นเหลืองเต็มต้นเลยนะคะยายเคย อู้สวยมากนะคะตีนะคะนี่
ตรงนี้แต่ก่อนมีดอกไม้ตอนนี้รื้อออกไปแล้วนะมีใบนางรักมาแทนแล้ว นะคะ นี่ค่ะ ดีนะบรรยากาศดีดีนะดีมากเลย
เจ้าของบ้านไม่อยู่มีใบกะเพราด้วยนะอันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นลำไยเหรอ ต้นงอหรือต้นลำไยอันนี้ต้นลำไย อันนู้นต้นลำไยนู่น เงาะดอกกุหลาบโอ้โหดอกภาษาจนเป็นคนชอบปลูกดอกไม้นะคะ FC นี่ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองสีทองนะคะ ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ สี
ไม่ได้มานานแล้วนะคะนานมากเลย
โอ้โห ภาษาเป็นคนใส่ใจดอกไม้เนาะ
ขอฝากผลิตภัณฑ์ที่โกโก้ดีสกินด้วย
ภาษานี่ขยันจริงๆเลย
นะคะดูใต้จุดเด่น
ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่
นะคะ FC ทุกท่าน ยุงข้าวก็เปลี่ยนไปอยู่มุมนู้นนะคะ
ยุงข้าวก็เปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วมีคนนอนด้วย มีกางมุ้งนอนอยู่ตรงหน้ายุงข้าวด้วยนะคะนี่ อันนี้ก็คือบ้านภาษานะคะ FC นะคะ
ว่ามีระเบียงนะคะเป็นระเบียงมากนะคะ
บ้านสวยมากหลังใหญ่นะคะ FC หลังใหญ่มากนะบ้านภาษา
ถ้าทำบ้านเรามีระเบียงนี้นั่งดีเนาะดี
สีก็สวย ทำแบบนี้นกมันไม่มีที่แอบเนาะ เนี่ย ทำบ้านแบบนี้นกมันไม่มีที่แอบ
ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตาม
ถ้าทำอีกแบบหนึ่งนกมันจะแอบอยู่ สวยมากเลยนะคะ
วันนี้มาทำภารกิจที่บ้านภาษานะคะ ความโอ
หลังใหญ่มากบ้านภาษาอยู่แบบ
สวยงามมากนะคะภาพบรรยากาศสวยงาม
ไม่อึดอัด สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ
จะไปดูว่าบิ๊กมันอยู่ไหม
เราก็มาบ้านภาษาแต่ภาษาไม่อยู่นะคะ FC นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า